สวัสดีครับมาพบกับหนองจานวิจารณ์บอลนะครับ วันนี้ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลคู่ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ ระหว่างเจ้าภาพกาตาร์ครับ กับทีมชาติอิหร่านครับ ในเกมนี้เจ้าภาพกาตาร์ครับ ให้ที่นั่งนะครับผู้ชมแฟนบอลกับทางอิหร่านเนี่ยแค่1,000ใบนะครับจากผู้ชมทั้งหมด40,000นะครับ40,000ถึง50,000นะครับประมาณนั้นนะครับ ให้ตั๋วเพียงแค่ 1,000 ใบครับสำหรับแฟนบอลชาวอิหร่านนะครับฟุตบอลเอเชียนคัพครับรอบรองชนะเลิศกาตาร์นะครับเจ้าภาพดีกรีแชมป์เก่านะครับดวลกับอิหร่านแชมป์3สมัยนะครับ ที่หวังว่าจะกลับมาคว้าครองแชมป์ถ้วยใบนี้อีกครั้งนะครับ เริ่มเกมไม่ได้เพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้นนะครับ อิหร่านก็ได้นะครับ จากนั้นเป็นฝั่งของกาตาร์นะครับที่ได้ประตูนะครับแซงนำเป็น2ประตูต่อ1นะครับ โดยเป็นความสามารถของ อักรามอาฟิฟนะครับที่เลี้ยงฝ่าด่านของผู้เล่นอิหร่านแผงหลังเข้าไปนะครับ ก่อนยิงนะครับเสียบ ตาข่ายเข้าไปนะครับ ช่วยให้กาตาร์ออกนำ2-1นะครับจบครึ่งแรกนะครับกาตาร์นำอิหร่านอยู่2ประตูต่อ1นะครับครึ่งหลังเริ่มต้นเกมมา5นาทีที่51นะครับกองหลังกาตาร์ทำแฮนด์บอลนะครับผู้ตัดสินเช็ค VAR นะครับก่อนเป่าเป็นจุดโทษให้อิหร่าน แล้วก็อาดีเรซ่านะครับจาฮานบักยิงไม่พลาดนะครับ ก็กลับมาตีเสมอเป็น2ประตูต่อ2นะครับและหลังจากนั้นช่วงท้ายเกมครับดาวยิงความหวังของกาตาร์นะครับ อัสโมอาลีนะครับมาทำประตูให้เจ้าภาพขึ้นนำอิหร่านเป็น3ประตูต่อ2นะครับแล้วก็เป็นประตูชัยนะครับ ให้เจ้าภาพกาตาร์นั้นตีตั๋วเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศที่จะรอพบกับจอร์แดนนะครับอีกทั้งช่วงเวลา ทดเจ็บนะครับทดเจ็บนาทีแรกนะครับ ก็มีใบแดงเกิดขึ้นนะครับ เป็นผู้เล่นชาวอิหร่านนะครับ ผู้เล่นทางฝั่งอิหร่านนะครับ เมื่อ โจซาคาริซาเดนะครับกองหลังตัดฟาวล์ในคู่แข่งในจังหวะหลุดเดี่ยวก็โดนใบแดงไปนะครับ จบเกมทำให้ อิหร่านนั้นตกรอบนะครับตกรอบ4ทีมนะครับพลาดที่จะเข้าไปชิงกับจอร์แดนนะครับ แล้วก็กาตาร์แชมป์เก่าก็มีหวังลุ้นแชมป์อีกสมัยนะครับ กับจอร์แดนนะครับ ซึ่ง มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ เพราะว่า มีความได้เปรียบทั้งเป็นเจ้าภาพด้วยครับ ก็เชื่อว่าในเกมนัดชิงเนี่ยจะสนุกอย่างแน่นอนนะครับ จบเกมครับกาตาร์แชมป์เก่าเอาชนะอิหร่านที่3ประตูต่อ2นะครับผ่านเข้าไปชิงได้สำเร็จกับจอร์แดนที่เข้าไปรอแล้วนะครับ โดยเกมนัดชิงครับจะเตะวันที่ 10 นะครับ 10 กุมภาพันธ์นี้เวลา 22 นาฬิกานะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ติดตามชมตามลุ้นเชียร์กันได้นะครับ ในเกมนัดชิงของ เอเชียนคัพ 2023 ถึง 2024 นะครับครับสำหรับรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลรอบ 4 ทีมสุดท้ายระหว่างกาตาร์และอิหร่านก็เพียงแค่นี้นะครับ พบกันในนัดชิงนะครับ วันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ สวัสดีครับ